นัดมาแกะเร็ว มาแกะดิ
เออ ทำไมเนี่ย
นี่มีกี่อันเนี่ยระวังมือนะ
ระวังนะ มีแกะ
เฮ้ยสองอัน ของนิวสีแดงไหมเหรอ
ของนัดสีอะไร ไม่รู้นะ
อืมนี่ไงเออ เอาถ่ายรูป
ไหนจูจี
อ่ะ ขโมย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวที่นอนใหม่จะเป็นยังไงพาไปชมกันเลยอ่าเดี๋ยวเราทำให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าใช้งานยังไง อันนี้เราก็ต้องรูดซิปก่อนใช่ไหม อ่าน้องนิวรูดซิปก่อน
ต่อได้ที่ เลือกไปมันเปิดมาให้เรา
อ่าครับพี่นัทนอนก่อน
เฮ้ยตรงนี้มันมีอะไรที่ติดได้ด้วยนะ
<laughs>
ตรงนั้น
ไหน
น่ะสอง
อ๋อมีติดเป๊กๆเหรอเอาน้องนิวทำได้เปล่า อ่าน้องนิวเอาตัวเข้าไปเลยแล้วก็รูดซิป โอเค ได้เปล่า
ยัง
อ่ารูดเลย อาจารย์ป่าช่วยพี่นัทด้วย อ่านัทรูดซิปเลย อ่าแล้วก็นอนเลยใช่ไหม
ถ่ายรูปซิมให้หน่อย
อ่าพี่นัทรูดให้น้องหน่อย ได้ป่ะรูดซิปให้น้องหน่อย
แล้วนิ้วก็
น้องนิวเป็นนางเงือกแล้วพี่นัทก็เป็นนางเงือกเหรอ
ไม่ที่เป็นแมวนะ
เป็นแมวน้ำเหรอ
ไม่ได้นิ้วอ้วน
<laughs>
นี่ก็นิ้วอ้วนทำไม่ได้
ไหนทำเงี้ยเหรออ๋อข้างบนมันจะเป็นหมอนใช่ไหม
แอบแล้ว
อ๋อข้างบนเป็นหมอนน้องนิว
เฮ้ย
ข้างบนเป็นหมอนใช่ไหม
ฟ้ามันตก
<laughs> อ่าตอนนี้เราก็นอนกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ตรงนี้มันจะมีขาให้เราออกไม่ได้
อ่าใช่ น้องนิวไม่ต้องห่มผ้าเลยใช่ไหมชอบไหม
แล้วก็มือที่ ที่ออกไม่ได้
<laughs> อุ่นไหม นัดนิวอุ่นไหมโอ้อุ่น
แต่เรา ก็ ร้อน
ร้อนเลยใช่ไหม โอเค bye bye เพื่อนๆไปก่อนแค่นี้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ